ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับกับผมนะครับนินจา555นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเล่น Grow a Garden นะครับ จริงๆเกมมันก็ออกมาแล้ว ทุกคนน่าจะรู้จักกันแล้วครับ ดูจากหน้าปกก็รู้อยู่แล้วนะ ว่าผมจะมาเล่นเกมอะไรนะครับ โอเคนะครับ ก็ผมที่ไม่ได้เล่นเพราะว่าผมไม่ค่อยถูกจริตกับเกมแนวนี้เท่าไหร่นะ มันรู้สึกว่ามันน่าเบื่อครับ แต่ก็ลองมาเล่นหน่อย เห็นมันดังดีครับ อย่างแรกเราก็ต้องไป ซื้อแครอทใช่ไหมครับ อ่ะ นี่ครับ นี่ไงแครอท อ่ะ ถามว่า เอ้า ไม่เคยเล่นแล้วรู้ได้ไง มันสอนครับ ตอนผมเข้ามามันสอนเล่นไปแล้วนะ ก็จะซื้อให้ตังค์มันหมดไปเลยครับ มี50 บาทก็ซื้อไป เฮ้ย ตังค์เหลือนะ ตังค์เหลือ10 บาท ไปซื้อให้มันหมดไปเลยครับ เราจะไม่เก็บตังค์ไว้นะ เหลือ2 บาทนะครับ ไป ผมก็จะวางไว้4มุมเลยนะ 4มุม แล้วก็ตรงกลาง1อันนะครับ อ่ะ นี่ เราก็จะรอผักโตนะฮะ รอให้ผักมันเจริญเติบโต อันนี้เราก็จะต้องรอนะครับ ใช่ครับ เราต้องรออย่างเดียวเลย ไปฮะ เราก็จะรอผักโตนะฮะ นะผักพอผักโตแล้วเราก็แครอทโตก็เอาไปขายครับ Sell my inventory ขายได้อะไร 188 หรือว่าเราจะซื้อสตรอเบอรี่ได้แล้วนะครับ นี่ไงสตรอเบอรี่50 บาท ซื้อมาสัก3อัน แล้วก็แครอทมา4อัน ซื้อมันตังหมดไปเลย มีแค่ แล้วก็ วางสตรอเบอรี่ก่อนครับ 3ต้น แครอทก็4มุมเหมือนเดิมนะ 4ต้น4มุม ก็วางไปครับ วางไป นี่ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะรอผักโตนะฮะ ระหว่างรอผักโตเดี๋ยวผมมา ผักโตเมื่อไหร่เรียกผมด้วยนะครับ แล้วดูเหมือนว่าผักของเราก็จะโตแล้วนะฮะ นี่ฮะ ผักโตแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ อ่ะ เสาต้นนี้ใหญ่ใช่ไหม แล้วคุณดูต้นที่3สิ มันไม่เท่าเทียมกันเลยอ่ะ เราก็จะเก็บแครอทก่อนนะ เพราะว่าสตรอเบอรี่ไม่เอาผลครับ มีแครอทติดท้องด้วย เมื่อกี้มันเห็นครับ ก็จะมาดูว่าต้นสตรอเบอรี่ มันก็ไม่ใหญ่ให้มันเท่ากันเนาะ เราแครอทไปขายนะ ดูซิว่าจะได้สักเท่าไหร่ มีติดท้องเลยนะ เอาราคาดีๆนะครับ Sell my inventory sell ไปเลย โอ้โห 189 รวยแล้วทีนี้ อ่ะ ผมซื้อบลูเบอรี่ได้พอดีเลย 400 แล้วก็ซื้อสตรอเบอรี่มา1อันครับ แครอทก็ ซื้อมาให้หมด เอาละครับ ปลูกบลูเบอรี่ พูดลิ้นพันนิดหน่อย แล้วก็ แครอทนะครับ 3สหาย สามที่ครับ 3สหาย แล้วก็วางลงไปเลย ตรงกลางหนึ่งอันโป๊ะ โอเค แล้วก็รอมันโตนะ แต่สตรอเบอรี่นี่มันออกผลครับ มันใหญ่นะแต่ ดูไอ้สองผมขัดใจมากเลยอะไอ้ต้นเนี่ยมันเล็กอะไอ้สองนี่มันใหญ่อะทุกคนดูดิ เป็นคุณคุณก็ขัดใจผมรู้ เนี่ยแล้วก็ รอต้นบลูเบอรี่โตนะ รอนะรอก็รอไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ผมจะตัดไปตอนที่มันโตเลยนะครับ นะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าต้นบลูเบอรี่ของผมมันจะโตแล้วนะ นี่อ่ะมันมีผลออกมาแล้ว แต่ผมยังไม่โตแล้วก็เก็บสตรอเบอรี่ไปขายก่อนครับผมยังไม่รู้ราคาสตรอเบอรี่เลยนะ เอาสตรอเบอรี่ไปขายครับแล้วก็เก็บแครอทไป เหมือนว่า อะไรครับเนี่ย มันคืออะไรครับ มันคือผลแครอท ผมได้ผลแครอทฟรีมาตั้งหนึ่งอันเนี่ย เอาไปขายครับดูที่จะได้สักเท่าไหร่ ขอแพง366ก็ใช้ได้อยู่นะครับราคาแต่ก็ไม่ได้แพงมากนะ ซื้อสตรอเบอรี่ไปแล้วกันนะครับ แล้วก็แครอท มันจะปลูกแครอทนะครับ ปลูกไปปลูกไปปลูกให้หมดไปเลยครับเราจะไม่เหลือไว้ รอบลูเบอรี่โตครับอ่ะเหมือนว่าจะ โตเก็บได้แล้วแล้วก็ นะครับรอเก็บสตรอเบอรี่ก่อน ก็จะเก็บผลไปขายนะ แล้วก็ เป้าหมายในวันนี้ก็คือ Orange Tulip นะครับที่ผมให้ดูเมื่อกี้นั่นแหละ ให้ผมจะเก็บแครอทไปให้หมดเลยนะครับ เก็บแครอทไปให้หมดเลยครับ แล้วก็สตรอเบอรี่ด้วย เก็บให้หมดครับเก็บเอาไปขายครับ อันไหนเก็บได้ก็เก็บครับอันไหนยังไม่โตผมก็ยังไม่เก็บนะรอให้มันโตก็ค่อยเก็บ ดูไหนเก็บได้ครับเดินดู เก็บบลูเบอรี่ครับเราก็จะเอาไปขายนะ ไปที่ sell เลย เอ๊ะเหมือนเมื่อกี้ผมเหมือนผมเห็นอะไรนะ เนี่ยครับผลบลูเบอรี่มันจะเป็นแบบนี้ แต่ไอ้นี้คืออะไรเนี่ยครับเนี่ย มันผมเห็นนั่นอะ โห อันนี้เท่าไหร่155 ล้าน แล้วคุณดู คือมัน155 ล้านนะ แล้วคุณดูตามผม เอาเถอะ มันเอาไว้สำหรับคนรวยนะครับเรายังไม่รวย เราเพิ่งเป็นผู้เล่นหน้าใหม่นะ ดูได้เท่าไหร่อุ้ย492มี667แล้ว อ่ะแล้ว Orange Tulip ก็ขายแล้ว เหมือนว่าเราเป้าหมายวันนี้เราจะบรรลุแล้วนะ เราทำภารกิจสำเร็จแล้วครับใน EP แรก แล้วเราปลูกครับรอดูที่ว่ามันหน้าตามันจะเป็นไง นะครับ รอมันโตกันรอมันโตเนาะ โอเคโตเร็วมากเลยครับทุกคนเอา อ่ะเก็บได้แล้วเอาไปขายครับดู ขอแพงๆ อันตั้ง600ของแพงๆนะถ้าไม่แพงไม่เอา ไม่แพงไม่ได้นะ เท่าไหร่767อันเดียวเนี่ยเหมือนผมเก็บทั้งสวนอะ โคตรแพงทุกคนนะครับก็ EP แรกก็มีประมาณนี้นะครับถ้าอยากให้มี EP 2คลิปนี้ผมขอ สัก3ไลค์นะครับถ้าครบ3ไลค์เดี๋ยวผม3ไลค์3ไลค์เดี๋ยวผมมาทำ EP 2ให้ดูนะครับก็คลิปนี้ สวัสดีครับ